องค์การบริหารส่วนจังหวัดท่านผู้อำนวยการนะครับแล้วก็ท่าน ผู้อำนวยการเลือกตั้ง มีผู้สมัครทั้งหมดหนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดท่านด้วยกันนะครับ ก็จะมีเป็น สมัครต่อสื่อมวลชนครับครับขอเรียนเชิญครับ
การจังหวัดก็เตรียมทีมเตรียม วัสดุอุปกรณ์เตรียมคนในส่วนของการรับสมัคร เลือกตั้งซึ่งรับสมัครไปตั้งแต่วันที่สอง
หลังจากสิ้นสุดการรับสมัคร เรียบร้อยแล้วเนี่ยก็ในส่วนของการเป็นผู้สมัครรับเลือกตั้งนะครับตอนนี้วันนี้วันสุดท้ายคือวันที่สิบสามต้องประกาศภายในวันนี้นะครับผมได้ลง
นั้นอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อย หน่วยโดยประมาณ ด้วยมาตรการโควิดในในในกฎหมายเขียนว่า ผู้มีสิทธิ์มีจำนวนหมู่บ้านอะไรบ้างมีประกาศขององค์การบริหารส่วนจังหวัด เรียบร้อยมี มาสอบถามข้อมูลรวมทั้งมีหมายเลขโทรศัพท์ ที่จะติดต่อประสานได้นะครับ เป็นไปเป็นไปตามระเบียบกฎหมาย ที่เกี่ยวข้องทั้งหมดขออนุญาตนำเรียน
และผู้บริหารท้องถิ่นนะครับตำแหน่งที่สองนั้นนะครับ ก็จะเป็นการแต่งตั้งเป็นสำนักทะเบียนต่างๆเนี่ยนะครับเราก็จะต้องตั้งนะครับเป็นผู้ช่วยนายทะเบียนตั้งต่างๆอันนี้ก็จะเป็นหน้าที่ของ ผู้ช่วยนายทะเบียนในทะเบียนอำเภอและผู้ช่วยในและนายทะเบียนท้องถิ่นนะครับ และ ส่วนอำเภออื่นๆนะครับอำเภออื่นๆอีกสิบห้าอำเภอนั้นนะครับอำเภอใหญ่ก็ห้าคนอำเภอเล็กก็ สามระดับพื้นที่หมายถึงหน่วยเลือกตั้งนะครับเมื่อกี้ท่าน ผู้ว่าการ
ห้าเนี่ยนะครับกฎหมายเขาเขียนไว้นะครับชัดเจนนะครับว่าห้ามผู้สมัครหรือผู้ใดเขาเป็นนักการเมืองท้องถิ่นนะที่ยังดำรงตำแหน่งอยู่นะครับคือกฎหมายเขาบอกว่าไม่ได้นะครับตอนนี้ห้ามว่าเป็นผู้ช่วยหาเสียงเลยนะครับ เป็นผู้ช่วยหาเสียงเลยท่านต้องแจ้งชื่อด้วยแล้วก็มีค่าตอบแทนเขาด้วยนะครับ